ไม่มีเงินยังไม่พร้อม เดี๋ยวรอไว้ก่อนนะ ถ้าพี่มีเงินพี่จะซื้อแน่ๆ อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่อ๋อยได้ยินมาประจำเลยนะคะ พี่อ๋อยบอกเลยนะคะว่ามนุษย์จะซื้อในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าเขาไม่ต้องการเขาจะไม่ซื้อ พี่อ๋อยเห็นน้องๆหลายๆคนนะคะ มาบอกมาเล่าให้กับพี่อ๋อยฟังว่า เวลาไปขายประกันนะคะ ลูกค้าบอกว่ายังไม่มีเงินนะคะ รอก่อน จริงๆแล้วสินค้าหลายๆ อย่างนะคะ ถ้าเราต้องการเราจะหาเงินมาซื้อ บ้านราคาหลังละหลายล้าน ถ้าเราอยากได้เรายังหาเงินมาซื้อได้เลยรถราคาหลายแสนราคาหลายล้านเหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากได้เราก็หาเงินมาซื้อคำว่าประกันก็คือคนที่มีความรักคือรักทั้งตัวเอง รักทั้งครอบครัวนะคะ เราจะหาเงินมาซื้อถ้าเรามีความรัก เพราะฉะนั้นแล้วประกันชีวิตจะขายให้ได้เฉพาะคนที่มีความรักเท่านั้นค่ะ ก็คือการรักตัวเองการรักครอบครัวคำว่าการรักตัวเองก็คือว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเจ็บป่วยไม่สบาย เราก็จะมีประกันสุขภาพไว้ดูแลตัวเอง มีตัวแทนดีๆมาคอยบริการ มีโรงพยาบาลดีๆมาคอย support ในในเวลาที่เราเจ็บป่วย แล้วก็มีพยาบาลดีๆมาคอยดูแล แล้วก็มียาดีๆในการรักษาเราให้หายเร็วยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าถึงวันที่เราเกษียณประกันตัวนี้แหละค่ะ เมื่อครบสัญญาเราก็จะได้เงินมาไว้ดูแลตัวเราเอง ตอนแก่นะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานหรือเป็นภาระของใคร และถ้าวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป ประกันตัวนี้จะทำให้ลูกหลานเรารักเรา แล้วก็จดจำเราให้มากที่สุดว่าวันหนึ่งที่เราจากไป พ่อหรือแม่ยังได้ทิ้งมรดกก้อนใหญ่ไว้ให้เขาทำให้เขาไม่ต้องลำบาก นี่แหละค่ะคือประกันชีวิต